กลับไปแตะเส้นตุลา เอาเส้นของหลีถังกลับไปแตะเส้นโน้นแล้วก็วิ่งยาวมาปึ๊บตรงนี้ แล้วก็เริ่มไปแตะเส้นของม้ามาแตะเส้นนี้ไปเริ่มต้นเส้นใหม่ตึ๊ดตึ๊ดไปจนถึงเส้นทางสุดท้ายแล้วมาอยู่ฝั่งนี้ใครถึงตรงนี้ก่อนก็คือ นั่นแหละ ปล่อยทีละสองแข่งกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ตัวไป
ปังปอน
คำว่าวิ่งเก็บเส้นก็คือมือต้องแตะพื้นด้วยนะครับแล้วก็ต้องเร็วอ่ะ
น้องปังปอน
จับคู่เลยครับสองต่อเลย
ปังปอนคือใครครับ
ห้าหกเจ็ดไป
คนไหนเอ่ย
แตะแล้วนะครับปึ๊บนี่แหละแบบนี้แหละปึ๊บสองคนใครต่อครับ
เกินยี่สิบเพลงไหมครู
มายืนรอเร็ว
เอ่อยังไม่ถึงครับผมมันยังไม่ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ
ปึ๊บเร็วๆบีจะแพ้ไหม
ในส่วนของ
ปึ๊บห้าหกเจ็ดแปดไป
งานของผมนะฮะน่าจะอยู่ที่เหลือประมาณแปดเพลงด้วยกันนะครับ
แตะครับวิ่งเร็ว ระวังนะระวังนะใครแพ้กระโดดตบสองร้อยนะครับ
อาอาร์มลิเก
ใครชนะไม่ต้องกระโดดตบ
อาอาร์มกับลิเก
สองคนครับมา
อาร์มต่ออาร์มต่อ
ไม่มีเสมอครับ
อาร์มต่อยังไม่จบอาร์ม
ต้องกลับเส้นโน้น
อาร์มอาร์มต่อ
อ่าบีบีแพ้กระโดดตบเลยเอ็นดูให้ด้วย ห้าหกเจ็ดไป กระโดดตบสองร้อย อันนู้นใครแพ้ใครชนะ
อาร์ม อาร์มแพ้
อาร์มกับลิเกใครชนะ
อาร์มแพ้
ห้า ห้าหกเจ็ดไป เร็วนะครับเร็วนะครับเร็วนะแข่งนะครับแข่งกันนะครับ ออกกำลังขานะเอ็นเช็คกระโดดตบให้อาจารย์ด้วย ใครชนะไม่ต้องกระโดดตบครับ ใครแพ้กระโดดตบ
เต้ยกับต้านะฮะ
ห้าหกเจ็ดไป
เอาเอาเอาอสมแข่งกันอสมแข่งกัน บุษกรกับป๊อปนนทิชานะฮะ
ป๊อปยืดเยอะ เอ็นเช็คให้อาจารย์ด้วยแล้วสั่งกระโดดตบเลยไป ไอ้ป๊อปวิ่งเหมือนแบบว่าไปทะเลาะกับใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ไป
ต้นน้ำนะครับคู่นู้นต้นน้ำกับอาบ่อยนะฮะ
พอพอกระโดดตบเสร็จแล้วเตรียมยืดขาเลยนะครับเอ็นให้เขาค้างท่าอย่างเงี้ยไว้อย่างเงี้ย ให้เขาข้างบนท่าอย่างนี้ไว้ ไป
นั่นแหละขี้โกงดีนักขี้โกงดีนักสุดน้ำหน้า ไปเลยโดนตบรอเลยไป
ไป สองคนเลยครับเร็วสองคนมา
ขี้โกงเป็นนิสัยอย่างนั้นแหละ
ไป อย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนนะครับ
เออ
แหมเรื่องวิ่งแข่งก็แบบว่า
ขี้โกงเป็นนิสัยอย่าอย่ามาอ้าง
เต้มาแข่งกับพี่ปุ๊ก ไม่เอา
เดอะเบสกับตัวซี นักกีฬาทั้งคู่
ไป ไปเลยเก็บเส้นด้วย เอาเอาเอา เก็บเส้นด้วยอย่ากรีด อะไรอ่ะเขาแข่งแล้วหนูแข่งกับเต้
ไปตัวซีสองร้อย
ใคร ใครใคร เร็วไปครับ ใครแพ้ก็โดนตบนะครับสองร้อย
เอาฟ้ากัญญากับอูนะฮะ กัญญารัตน์กับอู
ไปครับ ไปแล้ว เอาเร็วแข่ง
แล้วก็พี่จันกับน้ำเพชรนะครับ
ใครแพ้ก็โดนตบสองร้อยนะครับ ไป
กอไผ่กับลีโอนะฮะ
ใครเข้ามายืนรอเลยใครไป
ตูวีอย่าบังมาร์กสิ
แข่งนะครับแข่งนะครับ ไป เอาทางโน้นวิ่งหรือยังใครยังไม่วิ่งมาต่อตรงนี้ แล้วให้ยืดเส้นไว้ โพลีเกให้ยืดเส้นไว้ ไปหรือยังยัง ไปหรือยังเอาไม่เอาไม่ ไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่นิดครับผม
ใครแพ้ก็โดนตบสองร้อยนะครับใครเสร็จแล้วยืดเส้นรอเลย ใครครับ ใคร
อันนี้เล่นเกมแล้วก็ออกกำลังกายไปในตัวนะฮะ
เร็ว ห้าหกเจ็ดไป
ได้ทั้งร่างกายแล้วก็ได้ความสนุกด้วย
อาโนมาแข่งกับเจมส์ ไป
โน่กับเจม
เดี๋ยวรอก่อน
ไอเจมยืนดูเฉยเลย
ห้าหกเจ็ดไป แตะ
มาดูหมูกิ้งกันมาดูหมูกิ้งกัน
เออเออ ลูกนี่เขาเรียกว่าเก็บเส้นจริงๆแตะพื้นจริงๆอ่าไม่แตะแล้ว
เจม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  บอกโน่แพ้แล้ว
ห้าไปต่อครับ ไป สองคนนี้ใช่ไหมครับ
หมูทั้งสอง
ไป เอ้ยกระโดดตบดีๆกระโดดตบดีๆเขากระโดดตบแบบนั้นเหรอ มันจะได้ไหมอ่ะเออ
นะครับเป็นหลักให้เด็กใหม่นะครับบุญรอดนะฮะบุญรอดกับน้องดรีมนะครับ อิโนโดดตกไปเลยเรียบร้อยฮะ
ไปครับ
โนโดดตบอยู่
เอ็นเช็คให้ด้วยนะครับใครแพ้เอากระโดดตบดีๆ
อันนี้น้องปายนะครับกับเปาเปียว
ไป ไป
น้องนัดกับน้องเอิร์ธนะฮะ
เก็บเส้นด้วยนะครับเก็บเส้นด้วย ห้า ไปครับ
อันนี้บัวกับเมลนะครับ บัวแพ้แล้ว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  บัวแพ้แล้ว บัวแพ้แล้วบัวแพ้แล้ว
ไปครับ
ฟ้าพี่กับน้ำโคกนะฮะ แล้วก็อันนี้เอ็มกับระดา
ไป
แล้วก็ปนุกับ ไอคิว
ไปครับ
แล้วก็ฮิโนกิกับน้องชายเอมนะครับเด็กใหม่
ไป ไปครับ
น้องก้าวนะฮะกับเอเปก
ไป
ต้นตาล
เฟิร์นมาเร็วมาแข่งอัพ
ต้นตาลกับโจ้
เร็วๆเฟิร์นมาแข่งอัพ ไปครับ ตื่นหรือยัง
นิกกับตอง อ่ะมาดูคู่นี้กัน
ไปครับ
เฟิร์นกับอัพ
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้เฟิร์นเอ้ย โอ้เฟิร์นเอ้ย ดูอัพมันเร็วมากเลยอ่ะ ไอ้เฟิร์นแบบว่า เหมือนแพนกวินวิ่งอ่ะ
ไป ไปครับ แข่งกันนะครับแข่งกันนะครับ แพ้ก็ต้องตบสองร้อย
อ่ะ เฟิร์นเหมือนแพนกวินวิ่งหนีแมวน้ำเองก็ไม่รู้
ไป
เลยเส้น
ไป นุ่มนิ่มมากคู่นี้
บิ๊กกับน้องอาร์มนะฮะ
ไปครับ
เต้าจากคู่เต้ายังไม่มานะครับ เกมอะไรครับครูดูไม่เป็นอันนี้มันเป็นการออกกำลังกายนะครับคือคือวิ่งวิ่งจากเส้นนะครับมันจะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อขา
ไป
นะครับ
ไม่ได้ห่วงอะไรเลยห่วงจมูก
มันได้ในในส่วนของของร่างกายก็คือเหมือนวิ่งออกกำลังเอ้ยเหมือนออกกำลังกายนี่แหละครับ
ไปครับ
แต่ทีนี้เราเอามา เราเอามาเป็นเกมให้เด็กเล่นนะครับเพื่อกระชับเวลา
มา ไป
เพื่อกระชับเวลาแล้วก็ เล่นเกมไปในตัวด้วยความสนุกด้วยนะฮะได้ร่างกายด้วย
ห้าหกเจ็ดไป
สไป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 
ใครแพ้ก็ต้องตบสองร้อย ใครครับต่อเร็ว ห้าหกเจ็ดไป นี่ไม่ได้แสดงออกชัดเจนมากเลย
โอ้ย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 ผมยาว
ยัง ไป เอาใครเสร็จแล้วมายืนแทนอันนี้เลยครับ
สนุกไหมสนุกนะครับถ้าเกิดว่าเอามาทำเป็นเกมนะฮะแต่ว่า
อันนี้คือแข่งกันคู่เลยแม่ตามคู่
อ่ามันก็จะได้ร่างกายด้วยนะครับเทคนิคนี้
เร็วๆใครเสร็จแล้วมายืนแทนเร็ว
อ่าในนักกีฬาเขาใช้กันนะครับ วอร์มร่างกาย อย่างนักวิ่งอย่างเงี้ยก็ก็ก็ทำนักฟุตบอลก็ทำนักวอลเลย์ก็ทำนะฮะ
ห้าหกเจ็ดไป
เนี่ยข้าวเจ้าข้าวเจ้ากับโอเล่
ใครแพ้ฝั่งนู้นใครแพ้ระวังระวังระวัง ห้าหกเจ็ดไป
แม่หมอกับสาลาย
ไปครับ
อันนี้น้องท็อปนะฮะท็อปกับ อาร์ต ต้องวิ่งทุกคนไหมครูวิ่งทุกคนครับเพราะว่ามันได้
ไป
ได้ในส่วนของร่างกายเด็กนะฮะ เส้นมันจะร้อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ให้เด็กมาเตะขา ขึ้นหนายากว่าแท้ ขึ้นหนายากว่าแท้
ไปครับ
มาวิ่งเลยมาวิ่งเลย
เร็วเร็วเร็วมาร์คแซงแล้ววีมาร์คแซงแล้ว วีกระโดดตบสองร้อยนะวี มาร์ควิ่งไปยังเนี่ย เอา วีดูทุลักทุเลมาก ไปครับ
ตุลากับไทม์นะฮะ เดี๋ยวเอาก๊อตเอาก๊อตกับหยองก็ได้
เก็บเส้นโอ้โหอันนี้วิ่งสบายมาก
หน้าบูดเลยแมนนายยากให้ยากมากกับนายยากโลดโอ้ย
ห้าหกเจ็ดไป เร็วนะครับเร็วนะครับใครแพ้ก็โดนตบสองร้อย เริ่มอย่าเพิ่ง เก็บเส้นนะครับเก็บเส้น บอกแล้วซีเกมสู้มาไม่ได้หรอก
<laughs>
พี่ครับไปนะไป นี่ไปกับพี่วีถัง ก็ไปกับหยองห้า ห้าหกเจ็ดไป มีถังบ่งบอกถึงอายุนะมีถัง
บ่งบอกถึงอายุ
บ่งบอกถึงอายุนะมีถัง ห้า วิ่งยาวมาก
อ่ะ warm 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 warm
ห้าหกเจ็ดไปครับ
<laughs>
แต่วิ่งไปเส้นนู้น น้องก๊อต
แพ้อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว เขาเจ็บข้อเท้านะฮะน้องก็เจ็บข้อเท้าอยู่ ข้อเท้าพลิก เพื่อนนะเพื่อนนะ ลันลาลันลาเนี่ยเนี่ย ลันลาลันลาเนี่ยเนี่ยเออเพื่อชนะนะ ลันลาลันลาเออเออถ้าเบิ้งเดี๋ยวก็แพ้ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเดี๋ยวก็แพ้ ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเดี๋ยวก็แพ้ <laughs> เออ
เจ็ด
บาสยังไม่ได้ลงครับ
เอากำลังแขนตัวเองบ้างเด้อ ไว้เท้าได้แล้วครับไว้เท้าได้แล้วพูดทุกวันเลยครับพูดทุกวันเลย
แค่นั่งก็เหงื่อออก
เตะขาแล้วนะครับเตะขาแล้ว เตะขาแล้วนะครับเตะขาแล้ว
คันเดคิงหมูหนีทีนึงแมนครับ
สูงสูง
<laughs> ไม่ตื่นก็ต้องตื่นแล้วนะฮะชั่วโมงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะได้เรื่องเส้นนะครับถ้าทำแบบเมื่อกี้นี้นะเพราะว่าเอ่ออะไรอ่ะ นักกีฬาเขาก็ทำแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเร่ง เร่งกล้ามเนื้อเร่งเส้นให้ร้อนขึ้นเร็วขึ้น ร้อนเร็วขึ้นนะครับ
ขาตึงครับขาตึง
ได้เหงื่อด้วย
ขาตึงขาตึงขาตึง ไว้เท้าครับขึ้นขาตึงนะครับ ขาตึงแล้วก็ไว้เท้าด้วย
ได้ความคล่องตัวด้วยใช่ครับได้ความคล่องตัวด้วยมันได้ทุกส่วนเลยได้ความคล่องตัวได้เรื่องของการ